ບໍ່ແດດ ບໍ່ຝົນ. ບັນยากาศอยู่ทุ่งนากะสิประมาณนี้ ຢ່ານະ. <laughs> ໂອ້ ມະເຂືອງາມ ຍັງບໍ່ໃຫຍ່ເທື່ອເດີ້. Hello, good morning ທຸກຄົນ. <laughs> ຕອນນີ້ກໍປະມານຈັກໂມງແລ້ວລະ? 8 ໂມງແລ້ວ. ມື້ນີ້ຄືເຮົາມາກ່ຽວເຂົ້າທຸກຄົນ. ນີ້ເອົາກຽວມານຳ. <laughs> ກ່ຽວເຂົ້າໃນຮອບ
9 ໂມງປາຍ 80
ໃນຮອບຈັກປີວະ? 4-5 ປີແລ້ວທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍເປັນປີທີ່ມາກ່ຽວເຂົ້າມື້ແລກເລີຍ. ແລ້ວກໍມີທິບຂາໃຫຍ່ນຳ. ສວນຂອງໃຜກໍ ຂອງເອື້ອຍໄຜ່ເຂົາເນາະ. ພໍດີເອື້ອຍໄຜ່ຄາລູກກໍເລີຍບໍ່ມາ ເຮົາກໍຕ້ອງມາຊ່ວຍ. ຄືເທື່ອແລ້ວເຮົາມາຫຼົກກ້າເທື່ອໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມາປູກນາແຫຼະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຄືຮອດເວລາກ່ຽວແລ້ວ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ເຮົາຊິໄປກ່ຽວເຂົ້ານຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ມາຊົມກັນວ່າວິທີກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ລາວເປັນແນວໃດເນາະ. ໂອເຄ ຕິດຕາມໄປຍາວໆທຸກຄົນ.
ຕົວນີ້ມັນບໍ່ໃສ່
ບໍ່ໃສ່. ເດ້ທຸກຄົນ ບັນຍາກາດຢູ່ທົ່ງນາກະຊິປະມານນີ້. ຄືມື້ນີ້ຈ້າງເຂົາເຈົ້າມາກ່ຽວເນາະ ເຂົາເຈົ້າມາແຕ່ເຊົ້າ ຜູ້ທີ່ອັນມາຮັບຈ້າງຫັ້ນນະ. ແລ້ວກໍເຂົາກ່ຽວໄປພຸ້ນ ກ່ຽວໄດ້ປະມານໜຶ່ງແລ້ວ. <laughs> ຄືເຮົາໄປຕະຫຼາດໄປຊື້ເຄື່ອງຂອງມາຫຍັງເນາະ ກໍເລີຍວ່າມາຊ້າເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ເອົ້າ ເບິ່ງຊົງຂີ້ຄ້ານແທ້ຄືມື້ນີ້ນະ.
ເມົາ
ເມົາຂັງ ຂີ້ເຫຼົ້າ ຂີ້ເຫຼົ້າ. ໄປສິຄະ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືເຂົາເຈົ້າກ່ຽວແຕ່ຕອນເຊົ້າແລ້ວທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າມາແຕ່ເຊົ້າໆ. ຕອນນີ້ຄືເຮົາຊິໄປກ່ຽວເຂົ້າກັນ. ອຸປະກອນການກ່ຽວເຂົ້າຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ກໍຄືຕ້ອງມີຖົງມືເດີທຸກຄົນ ແລ້ວກໍມີກຽວເນາະ ສອງອັນນີ້ພໍທຸກຄົນ. ຖົງມືຖ້າບໍ່ໃສ່ກໍຢ້ານມັນຊິບາດມື ແລ້ວກໍຊິກ່ຽວມືຕົວເອງຫັ້ນນະ ກໍເລີຍຕ້ອງໄດ້ເອົາຖົງມືນຳເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຄືທິບຂາໃຫຍ່ເພິ່ນເລີ່ມແລ້ວ ໄປເບິ່ງກ່ຽວ ພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງວິທີການກ່ຽວເຂົ້າແບບເຮົາ ແບບອາຄາ ສະໄຕອາຄາ. <laughs> ນີ້ ແລ້ວກໍວິທີໄວ້ ຄືປີນີ້ເຂົ້າບໍ່ຄ່ອຍງາມປານໃດເນາະ ແຕ່ລະປີງາມງາມ. ບັນຍາກາດທົ່ງນາກະຊິປະມານນີ້ທຸກຄົນ ສວຍງາມອີ່ຫຼີ. ຄືນີ້ຄົນທີ່ມາຮັບຈ້າງຈະກ່ຽວຢູ່ເທິງ ແລ້ວກະຕອນນີ້ຄືເຮົາມາກ່ຽວຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ ປະມານນີ້ທຸກຄົນ.
เขายืนถ่าย
พี่น้อง มาช่วยเกี่ยวข้าวเด้อ <laughs> หาลูกเขยเกี่ยวข้าวเด้อ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยามหอมดังวันเก่า ยามเมื่อลมโชยมา ลมพัดเย็นๆ
ให้ค่าจ้างเท่าไหร่คนหนึ่ง
75
75,000 กีบเด้อ ไล่เป็นเงินบาทถืกเท่าใดวะ
บ่ฮู้ไล่
<laughs>
200
ถืกอยู่ประมาณ 220 บาท ประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าเป็นไล่เป็นเงินไทยนะ แต่เงินลาวก็จิประมาณ 75,000 กีบต่อคน นี่เขาสิแล้วแล้ว บ่ฮอดมื้อซ้ำเนาะ ที่หนึ่ง 12 โมงเขาก็แล้วแหละ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็สิแล้วแล้วนี่เห็น
10 โมง
เกี่ยวไวสุด สองคนบ่ได้เงินค่าจ้างหวะ บ่ได้ <laughs> คือเฮามาช่วยเนาะทุกคน มาช่วยล้าๆ เป็นคนดีไง
เฮาสิได้ของ
<laughs> แต่เฮาสิได้ผ้าหอมแม่นหยังเนาะ เพราะว่าแม่เฒ่าเกียมไว้ให้แล้ว ถึงสิบ่ได้เงินก็สิได้ผ้าหอมผักแม่นหยัง แต่ว่าบ่ได้หวังเอาเงินดอก อันนี้มาช่วยซื่อๆ ไป
ให้ก็บ่เอาดอก
ให้ก็บ่เอาดอก
<laughs>
เฮาสิเอามิตรภาพ
ใช่ ใช่
ใช่ ใช่ ใช่ แบบนี้แหละ
เฮาสิเอา
พี่น้องกันต้องช่วยกันแบบนี้ทุกคน ถ้าผู้ใดอันมีเวียกมีงานต้องช่วยแบบนี้แหละ
เรามีนาแล้ว เมื่อไหร่เธอจะมีใจ วะ
มีนาแล้ว เมื่อไหร่จะมีเงินวะ ไม่มีตังค์ใช้แล้ว คือเมื่อกี้นะ เกี่ยวข้าวเมื่อยแล้วก็นั่งพักผ่อนอยู่ แล้วก็เห็นแม่เฒ่ามาเก็บผักแม่นหยัง ก็เลยไปเก็บช่วยเนาะทุกคน ไปเก็บมะเขือแม่นหยัง แม่เฒ่ากำลังเก็บอยู่
ฉันง่วงนอน
มาไว มาไว มาเกี่ยวไว เดี๋ยวก็สิได้กลับแล้ว ตอนนี้คือ 10 โมงแล้ว แต่ว่ากำลังสิแล้วแล้วทุกคน
ฉันอยากกินส้มตำ
<laughs> เดี๋ยวพาไปกิน โอ้ มะเขืองามสุดทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวจุฬาเชยเยละมั้ง งายาเกงงานได้ละงะอันนี้ <laughs> แม่เฒ่ากำลังเก็บมะเขืออยู่ มะเขืองามๆ ทุกคน อะไรอันนั้นนี่มือไงงาเปียเด้ แจมา นี่เชนี่ นี่ เฮ้ เป็นตาแซ่บ กับกินจะนี่เนาะ <laughs> นี่แซ่บสุด แม่กับกินดิบๆ แบบนี้เลยแหละ กับสาเมียง ลาบเมียงนะ อร่อย
อั
นนี้ผักหอมแซ โอ้ย ผักหอมอาจจะควานอยู่มา ใส่กุก แต่ว่าภาษาลาวบ่ฮู้เอิ้น แต่คนไทยเขาเอิ้นว่าหอมแซนะ โอ้ ใหญ่จังเลย
ใหญ่
หลาย <laughs> โอ้ย ใหญ่ได้หลาย ต้นหนึ่งก็หลายๆ ออก ดูไหม ดูมะเขือเขาเจ้าปลูกแต่แบบนี้ ดูไหม มะเขือแบบนี้มักสุด โอ้ ดูไหม เอาไปปลูก อันนี้ผักหอมแซ โอ้ย ผักหอมอาจจะควานอยู่มา ใส่กุก แต่ว่าภาษาลาวบ่ฮู้เอิ้น แต่คนไทยเขาเอิ้นว่าหอมแซนะ โอ้ ใหญ่จังเลย
ใหญ่
หลาย <laughs> โอ้ย ใหญ่ได้หลาย ต้นหนึ่งก็หลายๆ ออก ดูไหม ดูมะเขือเขาเจ้าปลูกแต่แบบนี้ ดูไหม มะเขือแบบนี้มักสุด โอ้ ดูไหม
เอา
ไปปลูก แม่มีแต่มะเขือจังนี้ มะเขือจังนี้คือข้อยมักสุดเลยทุกคน เบิ่งแม่ โอ้ย สีแม่นหยังก็เอิ้น สีดอกอัญชัน สีดอกมะเขือ ก็สีมะเขือนั่นแหละเอิ้น <laughs> ก็จะมีผักหอมมายังปลูกไว้ทุกคน เก็บมะเขือไปกับลาบก่อน มะเขือมือเดือเลยเหรอ โอ้ย เหลือๆ มีมะเขือยาวเด้อทุกคน นี่เบิ่งแม่ ยาวๆ งามๆ คั่วกินตำกินแซ่บ นี่คือมะเขือขมเด้อ สำเร็จไปแล้วสำหรับเฮาสองคนเนาะ สองล็อกแม่นบ่? ตอนนี้คือได้สองล็อกทุกคน ล็อกนั่นกับล็อกนี่ เกี่ยวไวๆ <laughs> อย่านะ <laughs> สิแล้วแล้วทุกคน ตอนนี้ให้ทิพย์เพิ่นเกี่ยวหมดซะ เฮาเป็นตากล้องให้ <laughs> ยังแต่ส่ำนี้ นี่เขาเจ้าไปกินข้าวหมดแล้ว เหลือแต่เฮาสองคน สิว่าสิซ้ำอันสองอันนี้เนาะ แล้วก็กินข้าวแล้ว แล้วก็เฮาสิไปเกี่ยวต่อพู้น ตอนนี้คือเฮาเกี่ยวมาสี่ห้าล็อกแล้ว สำหรับเฮาสองคน ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน เกียมสิไปกินข้าว เมื่อยบ่? เมื่อยบ่? เว้าบ่ออก <laughs> คือเฮาบ่ได้พักทุกคน เกี่ยวมาจนหมดเลย
ยาวเว้ย
โอเค ไปกินข้าว กลับกัน
มันยาว
ได้เวลากินข้าวแล้ว เขาเจ้ากลับกันหมดแล้วทุกคน ไปกินข้าว ตอนนี้คือเฮาสองคนกลับนำหลัง แม่นบ่ แม่นบ่? ตอนนี้คือเฮามาต่ออยู่เทิงพี้เนาะทุกคน หลังจากกินข้าวแล้วเฮาก็มาต่ออยู่เทิงพู้น เมื่อกี้เฮาเกี่ยวอยู่ลุ่มพู้น แล้วก็ตอนนี้คือเฮาสิไปเกี่ยวอยู่เทิง <laughs> พู้น <laughs> เห็นยัง <laughs> ไปเกี่ยวอยู่เทิงเนาะทุกคน เพราะว่ามันจะมีเส้นทางผ่านไว้อยู่นี่ เมื่อกี้แม่นเกี่ยวอยู่ลุ่ม โอเค ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงกัน นี่อยู่เทิงก็จะประมาณนี้ นี่คือบ่อนที่เฮาเคยมาปลูกนาได้ทุกคน อยู่นี่ ตอนนี้คือเฮามาเกี่ยวอยู่เทิงพี้เนาะทุกคน เพราะว่าอยู่ลุ่มนี่ให้คนเข้ามา คนที่มาจ้างเกี่ยวแล้วก็ ຄືເຮົານີ້ມາກ່ຽວຢູ່ທາງນີ້ เจ้าของนะ <laughs> เฮาเป็นเจ้าของ <laughs> บรรยากาศดีดี ลมแฮงแฮง ຮອດຍາມໜາວແລ້ວ. ໂອ້ ຜູ້ຍິງອາຄາແມ່ນເຮັດວຽກເກັ່ງສຸດ ໃຜໆກໍຄືກັນ ແມ່ນບໍ່? ລັອກສຸດທ້າຍລະເດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ກໍໃກ້ຊິຮອດ 3 ໂມງແລ້ວ. ສູ້ໆນະຈ໊ະ ດຽວກໍຊິແລ້ວແລ້ວ 5 ນາທີ 5 ນາທີກໍຊິແລ້ວແລ້ວ. ໂອ້ ສຳເລັດແລ້ວທຸກຄົນ ກຽມຊິກັບບ້ານກັນ.
ທຸກ
ຄົນ ຕອນນີ້ຄືເຮົາມາຮອດຢູ່ບ່ອນ ຢູ່ເຮືອນທິບແລ້ວ ເຮືອນນາງທິບເນາະທຸກຄົນ. <laughs> ຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງບ່ອນລ້ຽງກົບຂອງທິບເຂົາເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ອາລູ ໜ້າຮັກສຸດ ເບິ່ງແມ່ ໜ້າຮັກ ໂອ້ໂຫ เยอะแยะจังเลย ມີສາມບ່ອນທຸກຄົນ ບ່ອນເທິງຫັ້ນບ່ອນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍບ່ອນນີ້ບ່ອນໜຶ່ງ. <laughs> ໂອ້ໂຫ ເບິ່ງ ເຍອະແຍະ ຍັງບໍ່ໃຫຍ່ ຍັງບໍ່ໃຫຍ່ເທື່ອເດີ. ອ້າວ ບໍ່ເໜັງບໍ່ຕິງ. จ๊ะเอ๋ โอ้ กบเยอะแยะ ນີ້ຄືບໍ່ລ້ຽງກົບຂອງທິບເຂົາເນາະ. ສອງບ່ອນ จ๊ะเอ๋ ຍັງນ້ອຍຢູ່ທຸກຄົນ. ອູ້ ທາງບ້ານຂ້ອຍ <laughs> ວ້າຍ ໃຫຍ່ <laughs> ອັນຕະລາຍສຸດ.